มาครับพี่น้องมื้อนี้กินตำบักหุ่งใส่ปลาหมึกกรอบแกมหน่อไม้ต้มกับผักสดๆมีขนมจีนนี่ แก้เผ็ดครับ เกี๊ยวทอดกรอบตัวนายอืมนอกแก้เผ็ดมาครับมากินกัน
ซึ่งจืดบ่
ครับเนื้อมันหวานแคบหมูผมเนี่ย
กินแต่ข้าวหลายเบื่อ
เหนียวกินแต่ตำบักหุ่งไรกันโอ้แกบหมูกรอบกรอบพี่น้องลั่นหอดหูเลยโอ้ยกรอบจนหูเอื้อ。